เอาผักกาดขาวไว้ไหนอะ
เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้
กลับไปที่เขียง
เออกลับไปที่เขียงแล้วสับ
วางไปที่เขียง
พี่เดียคือเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยมันมีอันเดียวเอาวางเลยเอาสับสับสับ
อ๋อเออเอาเอาไปเอาผักไปดิ
วากดยังไงอะ
สับดิสับ
ทำยังไงเอเหรอ
กดสับ
อุ้ย
มั่ว
อ่านไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ใส่แว่น
เก่งมากตอนนี้
อ๋อ Z X X อะไรวะเนี่ย
หยิบจานเอาไปใส่จานเอาผักมาใส่
เออแล้วอยู่ฝั่งนั้นมันไม่
จานเอาไปใส่จานเออใส่เอาจานไปเสิร์ฟ
จาน ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออ เอาผักกาดขาว
หนูกด A หยิบอ่ะ
อันนั้นลูกอะไรนั่นฟักทองป้ามองไม่เห็น
อ่ะเอาไป
นี่อะไรเวียที่จะยืนอยู่อะ
อ่ะเดียวเอาไป
เอาจากตรงไหนอ่ะ
กดสับเลย
กด A แล้วก็ไม่เห็นได้อะไรเลย
กด X พี่เดียกดกด
กดกดนี้กดนี้หยิบอ่ะ
A วางแล้วค่อย X
เอาเอา
ฮะ
ของกิ้งกดนี้หยิบ
เอามาเขือเทศมาเร็ว
หยิบอะไรอะมันไม่มีอะไรให้
มะเขือเทศเจ๊
นี่นี่เอา
หยิบ
เนี่ยผักกาดเนี่ย
มาวางไว้ตรงจานมาไว้ตรงจานเออ
จะเก่งไหมเวีย
ยัดไปเลย
อ่ะพี่เดียเอางั้นพี่เดียทำผักนะ
อ่ะ
ทำอะไรยังไม่รู้เลยเอานี่ไง
เอออาจารย์
โอ๊ยมันมาหลายคนแล้ว
อ่ะ เอาใส่จานให้หน่อยจะเอาไปเสิร์ฟเออ
โอ๊ย ถังขยะอะ
ไหนว่าขยะ
นี่ไงขยะ
เอาหยิบผิดอีกแล้วฉันโถ
อ่ะจานจาน
เอาไปใส่จานเออ
จานอยู่ไหนจานหน่อยจานหน่อยจ้าจาน
เอาเอานี่ไปสับเอา
จานหน่อยจ้าจาน
จานจาน
เอาไปสับเออวางแล้วสับเดียลิงเหรอ
โอ้
เออ
พี่เดียหั่น
เอาจาน
สับ
สีเขียว
หมดแล้ว
อ่ะ
อยู่
อ่ะ
เดียใส่จานมา
จานหมดแล้วอ่ะ
เอาจานหมดอ่ะ ใส่
ต้องมีใครล้างจานหรือเปล่า
เอาไปสับต่ออีกเหรออ๋อนี่ไงจานมาแล้วเอาเอาผัก
อันนี้จานอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปสับ
ผักกาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานให้นี่นี่เดี๋ยวจานอยู่นี่อ่ะ
น่ารักอ่ะเกมเนี้ย
เออขอบคุณนะ
ไปแล้วเราทำแค่นี้เหรอ
อันนี้ฉากแรกอ่ะ
หมด
อ่ะ
หมดเกมแล้วแค่นี้
เจ็ดร้อย
ยัง
แย่มาก
ร้องไห้แล้วคุกกิ้ง
เออเจ็ดสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำอยู่ซ้ายบนนี่สำเร็จอ่ะ
อ่ะเอาผักมาใส่จานนี้ดิ
เนี่ยใส่เนี่ย
เอาผักใส่
อ๋อผัก
ใส่เกม
จานนี้
ลงก่อนแล้วค่อยมะเขือเทศเห
ใส่
เอาผักนี้
รอ
ลองลองใส่ดูเผื่อได้ใส่ดิ กะหล่ำปีมะเขือเทศมะละกอ
มันก็มีอยู่สามอ๋อไม่ใช่มะละกอแตงกวา
มะเขือเทศวางไว้แล้ว
เอาแตงกวาอ่ะ
มองไงเป็นมะละกอ
เออทำมาสามอย่างแล้วก็ใส่จานนี้เออใส่นี่ก็ได้จานนี้ก็ได้ อ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
เอ้ยอย่าแย่งกัน
ไว้ไหนอะ
ใส่เลยใส่เลย
เอ้ยผิด
เอามาใส่จานนี้กันสิ
ต้องต้องใส่ผักก่อนเอาผักออกเออนี่ก็ได้อ่ะขาดขาดแตงกวาขาดแตงกวาอย่าเพิ่ง
อ๋อ
เอาแตงกวาก่อนหั่นหั่นแตงกวาเร็ว
สับสับ แตงกวาแตงกวา
อ้ามาที่เนี่ย
ขาดแตงกวา
น่ารักอะตัวหั่นอะ ใส่จานนี้เด้อย่าไปจานนั้นบอกว่าจานนี้
เออเอ้ยจานนี้จานนี้
โอ๊ย
เอ้ยแตงกวาอยู่ไหนอะ
แตงกวาไม่ใช่เดียเดียเดียเอานั่นวาง
แตงกวาไปไว้ไหน
จานนี้แหละขวาขวาขวา
นั่นนี่มันไม่เห็นมีแตงกวาเลยเวีย
เออ กด A
นั่นไงนั่นไงแตงกวาอยู่ขวานู้นน่ะ
ขวาขวากด A กด A เลย
เอ้ยโยนไหม
นี่เหรอ
เออ
อ่ะแล้วเนี่ยไม่ใช่
เอ้ยเอ้า
ว้า
จานแล้วเห
ทำ
มา
รอ
ไงอะ
หนูเอาเองให้เลย
โยนทิ้ง
ทำไมวะงงอะ
อ่ะ เรียบร้อยอ่ะผ่านแล้วเอาต่อไป เอ่อกะหล่ำปีกับมะเขือเทศ
เอากะหล่ำปีไปค่ะ
กดวางยังไงอะเวีย
เอ้ยเอามาโยนอีกแล้วอ่ะ
นี่อะไรวะนี่นี่มะเขือเทศ
กะหล่ำปีด้วยกะหล่ำปี
อ่ะขาดกะหล่ำปี
กระหล่ำปีเอาไปไว้ไหน
ใส่มา
จานนี้ไงจานที่หนูกิ้งยืนอยู่เออ
นี่เหรอ ปุ่ม A ป่ะ
เอ
เออเออได้ละ
เออ
แล้วจานนี้คือทิ้งเหรอ
ที่ทิ้งตรงไหนอ๋อเนี่ยที่ทิ้งแน่เลย
ขยะนี่ไงนี่เนี่ยใส่จานนี้เจ๊
อ่ะทิ้งทิ้งแล้วอ่ะ
เออ
แล้วเดี๋ยวนะไอตัวข้างล่างทำอะไรบ้างอะ อุ้ยลูกค้าเต็มเลยอะ
อ่ะอ่ะเอาวางเลย อันนี้เสร็จแล้วเนาะใช่ไหมอ่ะนี่สามอย่าง
จ้ะ
เวียถ้าสมมติเจ๊สับแล้วเจ๊วางไว้เฉยๆเวียหยิบ
ใครโยนมา
ผิดปุ่ม เอ้า
ได้
ผิดปุ่มอีกแล้ว
หยิบได้เหรอ อยู่ฝั่งนี้ก็หยิบหยิบได้
อ๋อ
หยิบได
ใช่ไหม้
เอามะเขือเทศอะไรสับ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 
อ๋อ เพียงแต่ว่าเขียงมันอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวขยะทำไม
ผิด อะไรวะเนี่ย
พี่อย่าวางเลยจานนี้แหละเออ จานหมดอะ
อ๋อได้จ้ะ
ไม่
หมดเวลา
เหมือนจะไม่ได้สักจานเลยปะ
อ๋อ
ได้ตั้งเยอะ
อ๋อได้จ้ะก็เท่ากับได้รับไปแล้ว โอเคขอรีบไปนอนแล้ว
นี่คือเจ็ดร้อยบาทใช่ไหม
ใช่เราต้องเล่นได้สามดาวนะ
เหมือนกระดานหมากรุกเลย สูตรใหม่ทำซาซิมิ
อ่ะสูตรใหม่
หยิบซาซิมิ
ขาดนี้ อ่ะกด A เลยกดค้าง อืม มีลูกค้ารอกินอยู่เห็นเปล่ารอบโต๊ะ
น่ารักจังเลย
เออ มันต้องเห็นลูกค้าอย่างงี้นี่ไง
นี่ไงซาซิมิปลานี่ปะ
นี่ปลา
เออนี่ไงปลา
ไหนวะ
อ๋อ นี่ไงแล้วก็วางเขียงงี้เหรอ
ปลาแล้วก็สับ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 
เอาแล้วทำไมผมสับไม่ได้
เออนี่ไง
กดสับยังไงอะ
นี่
กดอะไรสับอ่ะ
X X นี่ไงเอาไปเสิร์ฟ
ฮึบ
อันนี้มันใช้
แล้วก็เอาไปวาง
อ๋อเนี่ยทางเสิร์ฟ
ว้า
ปิ้ว
ให้คนกิน
หล่นแล้วเสิร์ฟได้อยู่ไหมอ่ะ
แล้วก็กุ้งกุ้งนี่ปะ
กุ้ง เฮ้ยเราทำผิดเราต้องทำกุ้งก่อน
เอาทำไมปลามันเป็นอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยเราเบียร์
แล้วกุ้งมันมาจากไหน
เนี่ย
นี่
อ่ะ
ขวาไง
ไงข้างขวาปิ้ว
อ๋อ
สับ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 มันไม่ต้องมาสับตรงหน้าตรงหน้าลูกค้าด้วยอะ
เออทำยังไงวะเวียปลาทำยังไงกับปลา
เอ้ย
เอ้ย
สับกด X ไม่ใช่หรอ
จานอ่ะไม่ได้
ใช่ไง
อ่ะ
ดึงจานมาวางเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรวางตรงนั้นได้นี่
อ๋อเดี๋ยววางให้อ่ะ นี่นี่อ่ะ
น่ารักอะขอด้วย
เออ
อ้าวทำไมมัน
อ่ะ
น่ารักอะเกมน่ารักมากเลยอะ
อ่ะกุ้งไป
เออทำไมได้เป็นอย่างนี้วะ
ปึ๊บ
จะวางไม่ได้อ่ะ
สับปลารัวๆ
เฮ้ย
มันสับไม่ได้หรอ
จานกด X ไง
ก ดแล้วไง เนี่ย
ทำไมมันไม่ได้อะ
อ๋อเนี่ย
X รัว
คุกกิ้งทำไมวาสับปลาไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
นี่ไงสับอยู่เห็นปะ
อ๋อเราไปสับตรงนั้นนั้นก็ไม่บอก
อ้าวเจ๊สับที่ไหน
สับตรงที่วางจานตั้งนาน
โอ้
โอ้
เจ๊ขนาดนี้แล้วเหรอ อ่ะกุ้งก่อน
อ่ะต่อไปอะไรวะกุ้ง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอุ้ยอ้ากุ้งหล่น
จาน
เอ้ยใครเอาจานมาวางไว้อ่ะ
ใครว่างว่างใครมือ
ผมเองนี่
อุ้ย
ว่างใครมือว่างหยิบจานให้หน่อย
อ่า น่ารักมากเลยอ่ะเกม
อ้ายหยิบให้หน่อยเบียร์หยิบจานให้หน่อย
โอ้ยแอบเอาจานเราไปใช้ไอ้ลิง
ปึ๊บ
ไอ้ลิงไอ้ลิง
เออ แล้วอาแปะข้างหลังยืนทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้มาอยู่ตรงที่หนูสับ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเลย
ว่าขอหยิบวางจานให้ละกัน
อ่ะ
ปี
ก๊อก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 
อ่ะกุ้งกุ้งกุ้ง แล้วก็ปลาปลา
อุ้ยจานหมด
สามดำเต็มเลยนะ
เต็มแล้ว
เกมนี้สนุกกว่าอันเดียวปะ
มันพอๆกัน
โอ้โอ
อุ๊ยมันมันจะค่อยๆแบบเยอะขึ้นปะ
พร้อมนะ ลุย
แบบสิ่งที่ให้ทำอะ
อะไรเนี่ยใช้สาหร่ายเข้าปั้น
อะไรอ่ะ
สาหร่ายจ้าต้มสาหร่าย
ด้วย
สาหร่าย
จ้า
อาสาหร่ายต้มต้มไงอะ
เนี่ยสาหร่ายแล้วก็
ใช่เหรอแค่ต้มเหรอไม่ใช่ต้มนี่
โอ้ย ลงขยะไปแล้ว
สาหร่ายไม่ใช่ต้ม
ต้องเอาไปสับเหรอสาหร่าย
สับสาหร่าย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อเอแผ่นนี้ป้าใส่หม้อไงที่เป็นซุปซุปของเกาหลีเอ้ยใช่เกาหลีญี่ปุ่นปะ
สาหร่ายทำอะไรได้บ้างอะ ใครขโมยสาหร่ายฉัน
อ๋อสาหร่ายเอ๊ะ
โอ้ยกดผิด
เออมีซุปคืออะไรวะ
ไอ้นี่เดินเข้ามาทำไมอ่ะ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยหม้อหม้อหลุด
เฮ้ยหม้อหยิบไปได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
หยิบหม้อออกมาได้ด้วยเหรอ
คืออะไรวะ
เดี๋ยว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 
ให้เราทำอะไรวะ
เอาเอาสาหร่ายก่อนไหม
ข้าว
เอาสาหร่ายใส่หม้อนี่
ข้าวอ่ะมีอยู่แล้ว
เอาสาหร่ายทำอะไรเนี่ยเอาเอาข้าวเอานี้อะไรเนี่ย
เออ
ใส่สามอย่างเข้าไปเหรอ
แฮมเบอร์เกอร์เหรอ นี่
สาหร่ายอยู่
อ๋อเนี่ยใส่
แฮมเบอร์เกอร์เหรอ
ตรงนี้
ข้าวเข้าไปในนี้แล้วก็ใส่ใส่สาหร่ายเข้าไปซ้ำ
นี่อะไร
ต้องสาหร่ายวางก่อนแล้วก็ข้าว
อ้าว อุ้ย
ไม่สาหร่ายวางไม่ได้
เอารอวางใส่จานไม่ได้เหรอ
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะข้าว
อ่ะสาหร่ายใส่อ๋อรู้แล้วสาหร่ายใส่จานแล้วก็เอาข้าวที่ได้มา
ข้าวเดือดเนี่ยรอข้าวเดือด
เออใช่ไหม
เอาข้าวที่ได้ปะแล้วก็มาใส่อีกทีหนึ่ง
แล้วก็เอาปลาใส่เหรอ
ใช่
นี่ไงนี่ไงได้แล้ว
อ่ะใครเอาปลาสับปลาแล้ว
ต้องต้องเอาปลาไป
อ๋อ
นี่ไง
ใส่ในข้าวอีกทีเปล่า
ปลาอยู่นี่นะปลาสแปร์ไว้ตรงนี้ละกัน
คืออะไรว่าข้าวเดือดแล้วว่าอันตรายแล้วอ่ะเนี่ยมันเน่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ แล้วแล้วปลาปลาอยู่ไหนอะ
ข้าวเน่าปลานั่นไงอยู่มุมซ้าย
ข้าวเน่าแล้วทำไงอ่ะ
เห็นไหมเห็นมุมซ้ายไหม
ต้องสับปลาไหมเนี่ยไม่รู้อ่ะ
เจ๊สับไปแล้วอยู่มุม
นี่ไงได้แล้วหนูได้แล้ว
เจ๊สับปลาให้ละกัน
เฮ้ยใครเอาข้าวสุกไป
ก็จะวางในสาหร่ายนี่ไง
ต้องเอาข้าวอ่ะใส่หม้อ
ต้องห่อละ
ไอ้มา
เอาข้าวใส่หม้อ
เออแล้วไงอีกขาดอย่างหนึ่งอ่ะขาด
ปลาปลา
ปลาอยู่นั่นไงซ้ายซ้าย
เอาปลา
ทำ
ล่างซ้าย
ใส่เข้าไปใน
นี่ไง
ล่าง
ข้าวก่อน
ทำยังไงยังไม่สับเลยดิ
นี่ไง
ปลาสับแล้วปลาวาสับ
สับแล้ว
ยัง
ให้แล้ว
ชิ้นนั้นยังไม่สับ
เอาเหรอ
ก็เอาปลา
สี
สับ
ใส่แล้ว
แดง
ไหนอ่ะ
ก็
นั่นน่ะสับสับ
แล้วก็เอาสาหร่าย
นี่ไงข้าวแล้วก็เอาปลา
เสร็จแล้วเอาไปใส่บนข้าวใส่ใส่ใส่บนข้าวเนี้ย
สาหร่ายอยู่ไหนอะ
ใช่ปะ
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวอันนั้นหนูใส่ไปแล้วนะอย่าเอาปลาซ้ำเข้าไป
อันในจานนี่ใส่ใส่ปลาแล้วเห
ปลา
สาหร่ายอยู่ไหนอะ
รอ
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่สาหร่าย
อ้าว
ต้องสาหร่ายก่อนสาหร่ายมา
ขอสาหร่ายอันนึงดิ ไอ้ใครอะเอาสาหร่ายมาเร็ว
สาหร่ายวางบนจาน
เอาสาหร่ายมาก่อน
แล้วก็เอาข้าววางใครเอาสาหร่ายขึ้นไปวะ
ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้ล่ะ
หนูเอาสาหร่ายไปนี่ไงนี่ไงอ้าวนี่เอาสาหร่ายอ่ะ
ดู
เฮ้ยปลามันมีแบบปลาต้มด้วยอ่ะ
นี่นี่ดูเอาข้าวมาหุง
นี่คืออะไรวะเนี่ย
ว่าสับปลานะ
แล้วก็เอาปลาเนี่ยสับ
อ่ะปลาดิบปลาดิบ
อ่ะปลาสับแล้วจะไว้ตรงนี้
ได้ปลาแล้ว
แล้วก็เอา
ชุบนี่ไงได้เหมือนกัน
เออเข้าใจยัง
โอ้ยแม่ก็บอกแล้วแต่แรกต้องเอาสาหร่ายวางแล้วก็ข้าว
อ่ะแล้วก็ นี่ นี่ดับเพลิงดับดับเพลิงมันไหม้หมดแล้ว
สรุปคือเอาอะไรก่อน
สาหร่ายก่อน
ดับเพลิง
ว้ายดับเพลิง
อ่ะสาหร่ายแล้วก็เอาข้าว
อ่ะสาหร่ายวางบนจาน
เอาข้าววาง เอ้ยยังไม่เสร็จเลย
เอายังไม่เสร็จเหรอ
เอ้ยยังไม่สุกเลย
เอาแล้วไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไหม้อ่ะ
ปลาเหลือเต็มเลยอะไม่มีใครเอาปลาบ้างหรอ
เอาเอาข้าวที่ไม่ออก
ไอ้นี่ไหม้ต้องต้องต้องดับก่อนมันไหม้
ข้าวหุงยังไงเหรอเวีย
ฮะ
หุงในหม้อเหรอ
นี่ไงได้ข้าว
ทำไงว่าหม้อไหม้
แล้วเราก็เอาปลาซาซิมิวางได้แล้วจานหนึ่งได้จานหนึ่งแล้วเย
ทิ้งไง รูดำๆตรงกลางนี่ปะ เนี่ยเนี่ย
มัน
้
อ๋อเสียแล้วเสียเลยเว้ยหม้ออ่ะอ๋อเนี่ยเออทิ้งทิ้งได้หม้อใหม่
เอาข้าวข้าวเนี้ยที่มันเป็นสีเหลืองๆอะไม่ได้ใช้นะ
อ่ะ
เอาปลาเพิ่มปะ
หุงข้าวหุงข้าวเฮ้ยจานนี้ใครได้
เดี๋ยวนะ
เวียสอนเจ๊หุงข้าว
แล้ววะเฮ้ย
จาน
หน่อยดิ
ไอ้ลิงนี่
เฮ้ย
ดูลิงดิมันถือ
หนูเองหนูเอง
สอนเจ๊หุงข้าวหน่อยสิ
เนี่ยได้ได้ข้าวแล้วอ่ะอืม
อาปลาอยู่นี่
ไอ้ขาวๆอยู่ตรงไหน
ไม่ทันแล้วแพ้แล้วตาเนี่ย
มาทำปลาให้อยู่
อ่ะเอาปลามาสับเร็ว
ปลาสับแล้วอยู่ซ้ายล่างหยิบไปได้เลยสอนหุงข้าวดิ
เดี๋ยวนะ อ้าวจานหมด ก็ให้เอาขาวๆมาวางไว้
เอ้ยสองดาวอยู่
โอ้ย
วางไว้ไหน
นะ
วางไว้ในหม้อ
ไม่เอาเล่นซ้ำ
แล้วพอหลอด
ไหนเขาซื้อมาตั้งเจ็ดร้อย
เออให้เขาหน่อยเถอะ
เจ็ดร้อยแปดสิบกว่าบาท สองชั่วโมง
ได้เลยเหรอ
ฮะ
สนุกออก
ดูไม่รู้อ่ะ
สับปลาสับปลาสับปลาแล้วก็เอาข้าวมาวางในหม้อ
อ่ะข้าวเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ อ่ะปลาไม่
เฮ้ยใครอ่ะเอาข้าวไปใส่จานดินะ
ปลาจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ไหนจานก่อน
นู่นข้างบน
ไหนอ่ะ
ปลาอยู่ตรงนี้จ้า
แล้วก็
นี่
นี่ไงข้าง
เอา
ไม่ใช่เหรอจาน
บน
สาหร่ายเฮ้ยใครขโมยจานใครขโมยจานอี
ข้างบนไง
อ่ะมัน
ลิง
ใครเอาจาน
ลิง
นี่ไง
มาวางนี่วะ
ที่ใครเนี่ย
พี่เดีย
อ้า
อ๋อนี่เป็นบุฟเฟ่มีคนเดินด้วย
เออแล้วเราก็เอาปลาซาชิมิใส่ลงไป
อ่ะปลาอยู่นี่จ้าปลามาจ้า
โอ๊ย โอ๊ยไม่ได้เอาหม้อ
อะแล้วหม้อข้าวไปไหนหมดอ่ะ
นี่ไงหม้อ แล้วจานอ่ะเอ้ยลิง
จานหาย
ลิงทำอะไร
อ๋อเนี่ยหม้ออยู่นี่
จานไปไหนหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่ไง
นี่ไง จาน
เนี่ยเวียเจ๊ถือข้าวแล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็ไปใส่ไว้ในจาน
กดยังไง
ขวาสุดอะ เนี่ย
สาหร่ายสาหร่าย ปึ๊บซาซิมิซาซิมิ
เนี่ยเสิร์ฟ
ว้ายทิ้งซาซิมิลงไปแล้วอ่ะ
เสิร์ฟ
นี้กด A วางใส่หม้ออ๋อแล้วไงแล้วก็รอหยิบเหรอวาง
เฮ้ยอยากได้ปลาต้องสับใหม่เลย
นั่นเอา
รอต้องรอมันสีเขียวเต็มหลอดก่อน
ใครเอาข้าวไปสับอะถามจริง
เราไปสับปลาให้เราไปสับ
จะ
ใครเอาข้าวไปสับอะ
เราสับปลาให้
อ่ะ ใส่จาน
อันนี้ยัง
เอาหม้อวาง
เอาเอาใส่หม้อก่อน
อ่ะ
อ่ะปลามาแล้วจ้า
จานนี่
เฮ้ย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 เกือบไหม้แล้ว
อืม เอาปลามา วางได้อีกจานหนึ่ง
เฮ้ยข้าวไหม้อีก
ข้าวอ่าขอบใจนี่ข้าว
ปลา ปลาจ้า
อ่า
ข้าวผัก
เอาสาหร่ายวางให้หน่อยสิ
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ผักเอาปลามา
เนี่ยสาหร่ายวาง
เย้
มามาไปเซเว่นมาเหรอ
โอเค
เอาปลามา
ไหนไหนอาจารย์
วาง
นี่ไงจานนี่ไงนี่ไงวางสาหร่ายในจานเนี่ย
อ่ะพี่เดียววางไว้
เอาไข่เอาจานมาบังข้าว
เดินหาอะไรเนี่ย
หม้อหม้อหม้อ
เดี๋ยวนะปลาหมดปลาหมด
ยังไม่สุกเลยใครเนี่ย
ปลามาแล้วปลามาแล้ว
อ่ะ
ปลาหมดปลาหมดปลา
ข้าว แล้วก็ปลา
ชับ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 
ปลาได้อีกจานหนึ่งได้อีกจานหนึ่ง
เอาปลาแล้วปลาอยู่นี่ หาจานไม่เจอ
ข้าวสุกแล้ว
ปลาวางเออ
สามดาว
สามดาวก็บ้าแล้ว
จริงเหรอ
สาม อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ จานสกปรกต้องเอาไปล้างในอ่างล้างจานก่อนนะ
อืมคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ข้าวหุงที่ไหน หูหุงโคตรไกลอ่ะ อ่ะข้าว กุ้ง เอาข้าวไปมาวางให้แล้ว ข้าวน่ะจะเต็มแล้วข้าวเต็มแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อะไรอ่ะ
เอาข้าวเทใส่จานอ่ะ
เอาเอาเอาซาซิมิก่อนละกันง่ายๆทำซาซิมิรัวๆเลยนะง่ายสุดละ
อ่ะนี่ข้าวสวย เอออ่ะซาซิมิ อ่ะเอาวะเอาเอาผักลิงเอาลิงวางใส่จะวางใส่ข้าวนี่ลิงเอาใครเอาใครเอากุ้งไปใส่ข้าวว่ามัน
ไหนอะข้าวอะ
ดูเอง
ผิด
เสิร์ฟไปแล้วด้วยอยากได้จานอะจานอยู่ไหนหมดเลยอ่ะ
แต่น้องล้างนี่เอาจากไหนอะ
จานอยู่ไหนอ่ะ
เออจานสกปรกต้องล้างอ่ะ
ไหนจานไม่
จานอยู่ไหน
ต้องล้าง
เห็นสัก
กัน
เองด้วยใช่ไหม
ใบเลย
ไม่เจอจานสักใบเลยอ่ะ
สกปรกเนี่ยล้างอยู่
ไหน
เนี่ยล้างแล้ว
เอาจานมาเร็ว
ล้างเสร็จแล้วมันไปโผล่ไหนวะ อ๋อนี่ต้องถู <laughs> ดูดิต้องล้างจานอยู่เอ้า
อ๋อ
ล้างจานอยู่ก็ล้างจานหน่อยเอ้า
ฟิวฟิวฟิวหนูจะบอกว่ากด B อ่ะมันจะแบบพุ่งตัวเข้าไปข้างใน
เออเดี๋ยวหุงข้าวก่อนหุงข้าวอยู่โคตรไกลเลย
วีวี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวจานหมดอีกแล้ว
มา หุงข้าวก่อนนะ
ต้องมีคนหนึ่งคอยล้างจานป่ะ
หุงข้าว
เจ๊เอง
อ่ะจะล้างจานให้หน่อย
หน้าที่โง่ๆมาบอกมา
อ่ะ
เอาจานมาเร็ววางสิวางเลย
ล้างไงล่ะ
เอาข้าวไปหุงก่อน
วางวางวางตรงนี้
วางเอว
ไม่ได้วางที่อื่นที่นี่ไง
ข้าวไหม อ่ะขอจาน
อ้าวแล้วจานจะหายไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นถึงจะงง
อืม
อ้าวจานหาย
อ่ะเอาข้าวไปนี่มาแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วอันเนี้ย
อ้าวพี่เดียววางให้หนูหน่อย
นะ
ส่งเลยเอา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 ไปเสิร์ฟ
เอ้ยนี่มันข้าวกับกุ้งเฉยเลย
เอาไปเออผิด
เอาทิ้งก่อนนะนี่นี่
ก็กุ้งเพียวๆ
อ้าวก็อันแรกอ๋อมันใส่ไอ้นี่นี่ว่าแตงกวา
เออ เออ
อยากได้จาน
นี่ไงจาน
จานล้างอยู่ เอาล้างจานก่อนนะอืม
ลิง โอ้ยเดี๋ยวนะทำอะไรเนี่ย
มาหุงข้าวดีกว่า
อ่าโอ้หมดเวลาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหุงข้าวหน่อย อ่านี่จาน
เอาเอาข้าวเอาข้าวมาแล้วก็
แปลแปลข้าวที่อยู่ซ้ายสุดอะมาใส่ในหม้อ
เอา
สายสุดไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเดียวเดินมานี่เดียวเดินตาม
แตงกวาเหรอ
เดินตามนี่มา
ได้แล้วจานหนึ่งได้แล้วจานหนึ่ง
หยิบข้าวเนี่ยหยิบอ่าเนี่ยข้าวอ่ะหยิบไปใส่หม้อ
ยากอ่ะ
หั่นกุ้งก่อนนะ
อ่ะลิงเดินมาหยิบตามทำตามนี้หยิบข้าว
เห็นแล้วไงมันต้องสาลายก่อนไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องหุงข้าวก่อนนี่เอาข้าวนี่อันนี้หยิบนี่
นี่
มาดูมาดูฝึกดูข้าวก่อน
จานจานจาน
นี่พอมันเขียวๆเต็มอ่ะแล้วค่อยหยิบไปใส่จานนะ
จานจานจาน
หยิบข้าวไปเทใส่ไอ้บนสาหร่าย
เขียวๆเต็มตรงไหนอ่ะอ๋ออ๋อ
อ่ะ อ่ะเต็มแล้วหยิบเลย เอ้ยไม่ใช่อันนั้นที่ดับเพลิงวางวาง
อ่ะ
อ่ะหยิบเออไปใส่สาหร่ายบนสาหร่าย
ข้าวมันอยู่ไกลอ่ะ
อ่ะกดเออแต่เป็นข้าวห่อสาหร่ายหม้อไปวางที่เดิมห่อสาหร่ายแตงกวาที่สับแล้วสับแล้ว เออไปใส่บนจานข้าว เอออ่ะสำเร็จเอาไปเสิร์ฟ
อะ
นี่แหละนี่คือหนึ่งจานแรก
โอ้ยังเก่งอ่ะ
อ่ะเร็ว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  เราต้องการอีกสอง
สาลายสาลายสาลาย
ข้าวห่อข้าวห่อแตงกวา
นี่เดียวหุงข้าวมาล้างจานเหรอ
ข้าวห่อแตงกวาเร็ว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 
ยังไม่รู้เลยเนี่ยทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้วิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย
อยากได้ข้าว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 
เนี่ยข้าวห่อแตงกวา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
น่านะข้าวจะสุกแล้วเดี๋ยวล้างจานก่อนอ่ะสุกแล้ว
เออเออ ชุบ
ตัดแตงกวากัน
เอาหม้อคืน
อ่ะเดี๋ยวนี้ข้าวนะเอาไปใส่จานซะ
อ้ายนี่ก็ข้าวสุกเหมือนกันอ้าวแตงกวาหายไปจากมือ
แค่สับกุ้งใส่จาน แล้วเสิร์ฟเลย เออ
เฮ้ยหรือว่ารอดแล้วตอนนี้
เอาว่าเร็วๆว่า อ่ะกุ้งสับ
ไม่ได้เป็นแม่บ้าน
จานไม่พออ่ะ
จะไม่ทำอะไรเลยจะล้างจานอย่างเดียว
เร็วๆจ้าว่าล้างเร็วๆดิ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่เดียถืออะไรอ่ะข้าวเหรอ
ว่าล้างเร็วๆ
เอาเอาข้าวไปสับเฉย
ข้าวพี่เดียต้องเอาไปหุงเอาข้าวไปหุงก่อน โอ้ยสับกุ้งรัวๆสบายมากเลยอ่ะโอ้ยจาน
เฮ้ยเอออ่ะเอาจานไปอ่ะเอ้ยไม่ใช่นี่หม้อ
โอ้ยไม่ได้ใช้กุ้งเอาใช้กุ้งอีก
หาจานไอ้วาจานเร็ว
อ๋อ เดี๋ยวมาล้างจาน
ออกไม่ได้
เร็ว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 
ขโมย
เร็ว เร็วเร็วเร็วจานให้ลิง
จะล้างจาน
เอาจานให้ลิงเร็วเอาวางจานให้ลิงเร็ว เอาลิงวางเอาข้าววาง อ่ะเอาปลาไอเอาแตงกวาที่สับแล้วอ่ะมาใส่ใส่บน
แตงกวาแตงกวาล่ะ
อาจารย์เดี๋ยวเจ๊จานแล้วนะ
ข้าว แตงกวาอยู่ไหน แตงกวาอยู่นี่เดีย
ฮะ
แตงกวาไปสับแล้ววางบนข้าว
อ่ะอ่ะสับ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 
อย่ายืนกดดันดิใครยืนอ่ะ
วาง วางบนวางบนข้าวเฮ้ยวางวางก่อน
เฮ้ยวางก่อน
เอาเสิร์ฟเร็วได้สามดาวเร็วเร็วเร็ว
เข้าใจแล้ว
เอ้ยเอาข้าวไปสับ
อ่ะอ่ะเร็วอ่ะแตงกวาไปที่แตงกวาสับสับ
เอาเอาเอาหม้อหม้อหายไปไหนหม้อนึง
ข้าวหุงยัง
เราจะต้องล้างจานอย่างเดียว
เฮ้ย ได้สามยัง
ทันปะ
เจอหน้าที่ที่เหมาะกับตัวเองล้างจาน
สามเปล่า เออผ่านแล้ว
ตลกอ่ะ เกมสนุกนะหนูว่า
น่ารักดีออก
เออมันต้องแบบร่วมมือกัน
ยากเด้อยาก
เออเกมน่า
ไม่เกี่ยวเลย
เป็นนี่อะไรเนี่ย เรามาฉากยากหน่อยนึงนะ
มันข้ามได้เลยเหรอ
เออมันไม่ต้องเรียงเหรอ
เราขึ้นมาทำบนโรงแรม อ่าโรงแรมห้าดาวนี่ เอ่อนึ่ง สับเนื้อหรือผักผสมกับแป้งตักน้ำไปนึ่งด้วยกัน
โอ้โหยืนคนละฝั่งอีกแล้วไม่ชอบเลย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ อะไรวะ
ทำอะไรเนี่ยนั่นหนูต้ม
ปลาเนื้อปลาก่อนเนื้อปลาไปนึ่ง
ปลานึ่งนั่นเนื้อไม่ใช่เหรอ
นึ่ง สับสับแล้วนึ่ง
แล้วไปนึ่งที่ไหนอะฮะ เนี่ยปลาอยู่เนี่ย
ต้องสับต้องสับก่อนต้องสับก่อน
ได้แล้วได้แล้วสับแล้วไปไว้ไหน
เออสับบนเขียง
สับแล้วว่าวางไว้ข้างหน้าละกัน
เออน่ะไปทำขนมจีบ
ฮะ
อ้าวทำไมมันวางไม่ได้แล้วอ่ะกิ่ง
กดวางเออแล้วรอขีดมันเต็มแล้วก็ออกมา
แล้วเอาออกมาวางบนไหนอะ
อ้าวมันทำไม่ได้แล้วอ่ะขีดมาแล้วหนึ่งขีด
เออ เดี๋ยวนะ
เนี่ยแล้วไงต่อไม่ได้
ไว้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 ทำไงอะปล่อยยังไงอะ
เออเดี๋ยวนะ นึ่งยังไม่เสร็จเหรอ
งง
หม้อหม้อเอาหม้อเสร็จแล้วทำไงต่อ หม้อเอาหม้อไว้ไหนอ๋อ
เดี๋ยวกูงงแล้ว
หม้อปลาต้ม
อ๋อนี่นี่นี่
อ๋อเสิร์ฟไปเลยหาหม้อก่อน
มา
ไอ้หม้อไอ้หม้อฝั่งนั้นหายไปแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่ ตรง ตรงที่เสิร์ฟไม่มีฝั่งนี้ไม่มีที่เสิร์ฟ
เอาอ๋อเหรอ
เออแล้วเอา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 นี่มาทำไมเนี่ย
แล้วไหนอะที่อยู่ในจานอะ
เนี่ยเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟมั่วได้ไหม
แล้วเอาเอาเอาที่ซึ้งคืนไปด้วย โอ้ยลูกค้าหิวอ่ะ
ไหนซึ้ง
ข้าว ข้าวอยู่ข้างล่างข้างล่างฝั่งขวา
เอาเข้าเครื่องไงอ่ะ
ของเรามีแต่เนื้อเว้ย
นี่เหรอ
เราอ่ะต้องเอาเนื้อ
พี่เดียหม้อเราหายไปไหนเราต้มไม่ได้แล้วอะ
นี่ไง นี่ อ่ะ
นี่เนื้อบดนี่
เพราะว่าของเขาอ่ะข้าวอยู่ข้างล่าง
นี่อะไรอะ
เออที่ล้างจานเอามาให้ผมล้างหูฉากนี้ยากจริงด้วย
ได้ยินเสียงกง
คือ
เห็นข้าวข้างล่างป่ะ วางใส่วางพื้นวางพื้น
ไม่ได้อะ ไม่ได้อ่ะได้ละ
ได้ เออแล้วก็เอาข้าวอ่ะ
วายพี่เดียไฟไหม้หมดแล้ว
เอาข้าวไปเอาข้าวไปปั่น
เฮ้ย <laughs> ทำไงอ่ะ
ข้าวไปสับก่อนเหรอ
เอ้ยเอาที่ไอฉีดมาหน่อยดิไฟไหม้อ่ะ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ไฟไหม้เนี่ยเห็นไหม
ทำไมข้าวมาปั่นไม่ได้อะ
ทำไมมันมัน
เนี่ย ไอที่ฉีดดับเพลิงอยู่ไหนเนี่ย
มันยังไงเนี่ย
อ่ะไม่
โอ๊ยทำไมมันมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอ่ะ
ฉากนี้ยากไปปะ
มันวิ่งตามตูด
ข้าวอะทำตรงไหนวะข้าวอะ
นี่มีข้าวด้วย
ดับเพลิงอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงดับเพลิงตรงกลางเนี่ย
เออมันไม่เอาไปดับอ่ะ
ไหนอะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงตรงกลางเนี่ยจิ้มจิ้มอยู่เนี่ย
นี่ไง
ตรงนั้น
ไม่ใช่ข้างๆอ่ะเออนั่นน่ะเออ
แล้วไง
เอ็กซ์นะ
ข้าวมันไปบดตรงไหนวะ
เอานอน
ตลกอ่ะ
<laughs> ดูหมุนดิ
ข้าวมันไม่ได้บดตรงเนี้ย
ได้แล้ว
อ๋อต้องเอา
เหมาะกับเราคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เนื้อก่อนแล้วค่อยเอาข้าวไปใส่ แล้วค่อยไปบดเหรอ
อุ้ยเวลาอีกแปดวิแพ้ชัวร์โห
เดี๋ยวนะ
มันไม่ได้คะแนนมันติดลบด้วยนะเห็นปะ
เออ
เนื้อต้องเอาไปไปย่างก่อนนะเปลี่ยนฉากไหม
เละเทะ
เปลี่ยน
ติดลบเลยจ้า
เอาเอาที่มันไม่ต้องกันไว้ได้ปะ
อ่าอ่าเปลี่ยนฉากอันนี้อันนี้ตอนเก่งค่อยมาเล่นนะ ขับรถทำอาหารไปที่อื่นกันก่อนนะ นี่ฉากนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้ไปหุงข้าวรอ
รู้แล้วว่าต้อง ว่าต้องรับจานตรงไหนรู้แล้ว
อ่ะวางสาหร่ายให้เลย
อ่ะ
เจลิงคือยืนรอรออะไรรอผักเหรอ
เออ
หุงข้าวอ่ะจะหุงข้าวหยิบสาหร่ายมาทำไมกันเนี่ย
ปกติมันใช้แตงกวามากกว่าปะ
ได้ข้าวห่อแล้ว
อันนี้ครบยังครบแล้วนี่
เฮ้ยเอาหม้อไปไหน ไว้ที่เดิมหม้อยังไม่ได้ใส่ข้าวเลยเออเอาข้าวมาใส่ก่อน เอาข้าวมาใส่
แตงกวา
ที่มีแตงกวา
ว้ายแตงกวากระเด็น นี่นี่นี่จานนี้หุงข้าว
เอาหม้อเอามาหุงใส่นี้
ว้ายแตงกวากระเด็นอีกแล้ว
อ่าพอสุกก็ไปใส่จานข้าว
อ่า
ไว้
นี่หมูนี่ใครเนี่ย
ฉัน ที่อะไรที่จะล้างจานอยู่ตรงไหน
เออ
แตงกวาแตงกวา
นี่ในที่สุดก็รู้แล้วว่าหยิบจานจากตรงไหนเห็นไหมล้างเป็นแล้ว
เออ
โอ้เมื่อกี้ก็
นี่ข้าวใช่ปะ
ลิงเห็นนะเว้ยเอาแตงกวาวางโต๊ะอ่ะ
สาหร่าย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
สาหร่าย
โอ้ย
สาหร่ายไปไหนอะ อ้าวสาหร่ายหาย สาหร่ายอยู่ไหนอะอ๋อข้างบนนี่ปะ
ตลก
ลิงไปสับแตงกวาเว้ย อ้าว
อ้าว
จานอ่ะ
จานนั่นไงเต็มเลย
ใส่ใส่เข้าไปในจานเออโหได้ทิปด้วย
แตงกวา ขอข้าวหน่อยได้ไหม
เนี่ยหุงอยู่
อยากได้ข้าว
หุงอยู่
อยู่นะ
เดี๋ยวจะเอาข้าวใส่จานไปให้นะ
นี่ไงตรงนี้เลย
เห็นจานใช่ไหม
หุงเสร็จแล้วหนึ่งอัน
ใส่เลยเนี่ย
สุกยังวะ
ทำไมจานเป็นสีส้มอ่ะ
สุกแล้ว
เอ้ย
เอาข้าวใส่จานให้
อ้าวใส่ผิดที่
เฮ้ยนี่ข้าวยังไม่สุกนี่
แล้วเราก็
ใครว่าหม้อออกมาข้าวไม่สุก เกลียนเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยสาหร่ายสาหร่าย
ข้าวใส่จานแล้ว
เอ้ยอะไรอยู่ในมือถืออะไรมาวะน่ะ
นี่ อ้าวผิดเหรอ อ๋อหมดเวลาพอดี ข้าวข้าว
เออแล้วก็ขาดขาดปลาเนื้อปลาสับ เออสับสับสับ
ลิงนี่ทวนกระแสตลอด
อ๋อ
เออเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
อ่ะอ่ะ เออ เดี๋ยวนะใครเป็นลิงนะ
เฮ้ยอีกอีกจานเดียวได้สามดาว
เห็นจานน้องเปล่า
เฮ้ยนี่ไงหาแตงกวาสับก่อนแป๊บนึง
เร็วเร็วเร็วเออเนี่ยเนี่ยลิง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 มาใส่แล้วลิง
แตงกวาหาย แตงกวาหาย
ลิงใส่จานลิงเร็วเสิร์ฟเลย สามดาว
เย้
เห็นไหม ล้างจานเป็นชีวิตก็จบ
เออหมดปัญหา
ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งสามดาว
อุ้ยไหลลงไปในช่อง
เฮ้ เป็นสามสี่จานเลยกว่าจะได้สามดาว